เอา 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 เอาละ เอาละ เอาแล้ว โอ้ อยู่ <coughs> โอ้ สวยงาม <laughs> นี่กินแซ่บอ่ะ ปลากินแซ่บ
กินแห้งครับ
จักโตละ ฮะ ไหนกระสังไหน เอ้า บ่แม่นกระสังนี่เหรอ อันนี้ของตานันติ ปลานิลได้แล้วติ โอ้ ตะเพียนใหญ่ ตะเพียนแล้วก็ปลานิล โอ้ย โอ้ มันขึ้น ตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่แท้ <laughs> โอ้ ว้า ว้า เบิ่งคันเบ็ดว่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจ
โอ้ โอ้ย ดารานะเนาะ อันนั้น
โอ้ จะถ่ายแต่ตะหนงนะ แกก็เว้าอยู่ยูทูบเบอร์ ต้องถ่ายแต่ตะหนงผู้เดียว บ่ได้ดึงปากยากกว่า
โอ้ รอกันให้อยู่ก็ยังว่า
นี่ มันลวกดีอะ เข้าไปในมันบ่ได้ลุกซ้ำเบิดดี
เอาดีๆ เด้อ โอ้ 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 เนาะ น้อยเดียว <laughs> อีกซอกเดียว โอ้ แต่เสียดายว่ะ
3 โลครึ่งได้อยู่นะ ดูนะ
โลกว่านะ บ่ โลกว่านะ ฮะ เออ นั่นน่ะ เป็นกฎเขาว่า เฮาบ่จำเป็นต้องไปสมัครหยังกับเขาก็ได้
เฮ็ดได้มื้อหน้า แก้ไขได้แล้วเนาะ เดี๋ยว
เอา เว้าจังซั่นล่ะ โอ้ย
ไปได้แล้วล่ะ อยู่กับเจ้าของ
พูดมาดีๆ ไปเอาซื่อ
มันแค่นิ่งๆ พอฮอตที่เดี๋ยวมันหลุด
เฮ้ย
ไปเอาง่ายๆ เลย
หวัง
หนึ่งแต้ม
ไปแม่ โอ้ย ตรงไหน เอ้า ดึงขึ้นแล้ว ตรงไหนขาดไปแล้ว ยูทูบเบอร์เลย ใส่ตรงไหนขาด โอ้ แม่นบ่ ยูทูบเบอร์ของ
ใส่
ตรงไหนขาด เดี๋ยวหัวล้านเนี่ย โอ้ย ยางหัดได้ไว้ได้เหรอ
โอ้ มันใส่อยู่แต่บ้านเนาะ เอา อย่ายอมแพ้ เอา อย่ายอมแพ้
ลงไปรถ
เอาเลย สู้กับมันเลย เอา บ่เอาที่ตักไปนำติ ไป สินำ อุตส่าห์นำลงไปท้ายนะ
ลงไป ลงไป ลงไป
นำ โอ้โห อีกแล้ว โอ้ย
ไปเฮ็ดหยังกัน เออ ไปเฮ็ดหยังกันนะ คิดว่าไปเฮ็ดหยังกัน
ฮะ
ไปไหม ไปไหม นั่นตัวนี้ก่อนนะ ขยาย ขยาย
ปลา ปลาอะไรกับปลา <laughs> ปลาอันหยังกับปลาคือกัน
น้ำขึ้นแล้วเนี่ย
หลาน
โอ้ น้ำ
หลาน
น้ำลดนะ
เอานี่ เดี๋ยวแกไปซึมซับเอาสิ่งไม่ดีมาอีก ไม่เอา เอานี่มันซึมซับเอาสิ่งดีๆ เนี่ย บอกว่าเหยื่อให้เปลี่ยนใหม่แต่ไม่เปลี่ยน เป็นอะไรนะไม่ยอมเปลี่ยนเหยื่อ
ไปติดเชื้อเข้ามามันไม่ดี ไม่เอา
เหยื่อที่ปลากินก็หายากจัง
เออ
มั่วซั่วไปเบิดแล้ว
ไม่ต้องซื้อ เอาแต่เบ็ดขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวนี้ เออ หนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตร
เอาหมอนโทรพาวเวอร์เลยเดี๋ยว นั่งเบิ่งว่า
เอาเปลี่ยนมือบ้างด้วย
พี่น้องบ้านบน สวัสดี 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 ให้มาได้แค่นี้น่าจะให้เป็นโลนะ เนี่ย ผมก็จะว่าให้เท่านี้ให้มาพูดอีกอะ
เขาซื้อมาถุงละพันเนี่ย จะเอาให้หมดเลย
ตะเพียนดิ
อยู่ไหนนะมอน เบิ่ง เบิ่งไปดิ ลง เปลี่ยนบ่
แล้วจะเจ้าเลย
เปลี่ยนไปก็ได้
เอาเปลี่ยนนี้
เปลี่ยนนะ ตาดีอะ แล้วก็ตีพร้อม
เอาให้ครบเลย ใดๆ ก็เฮ็ดแล้วบ่
มิดมา
มาเปิดงาน เปิดให้ทีนี้
อย่าไปแซว อย่าไปแซวบ่
เอา มันจะตัดคลิปออก ตัดลงเบ็ดออก
บ่มีกันนะ
ตัดแล้วก็วางให้มันได้ ปลายมีดเลย วางยองสังกะสี กระป๋องไว้เนี่ย อย่างนี้อย่าใส่ไก่ถัง ปุ๋ยน้ำลายใส่ถังยาวอีก โอ้ นะ สั่งกี่โมงอีก
มันบ่เหนียว
มันไม่เหนียวอะ
เอ้า ปลาให้น้องนุ่งไปกินบ่ได้อะ ได้สิแบบเนี้ย
เอาได้อยู่บ่า ไม่เอา กูก็มีน้ำใจเกินนะ
ให้ไปเปลี่ยนเอาตัวในกระสังเต
เอาเนี่ย เอาวะ
โอ้ ตัวใหญ่กว่านี้
ให้อย่างนั้นนะ บ่พอใจให้ก็อย่าให้เถอะ ตอนเขาถามซื้อสถานที่แล้วบ่ขาย บ่รู้จักขาย
จับเอาปลานิลมาให้กูเลย
โอ้ ปลานิลกูสองตัวนึง
คนละตัวกันก็พอดีเดี๋ยวนะ
เอาจังเนาะ ซื้อเนี่ยหมด 300 400
มันก็ตัว 20 ไป
300 400 ซอย 20
ก็เอาซื้อวะ เอาไปซื้อก็ยังให้เนาะ
อีกเหรอ เอาอีกแล้ว
ไม่แท้
เอาอีกแล้ว
โอ้ย หน้าหมุนแล้ว
เอาอีกเหรอ
ได้อีกตัวนึงแล้ว
อึ๊บ
เห็นบ่
เบาวิว
ไม่เบา
โอเค เบาวิว
รู้สาเหตุที่มันเบาหวิวแล้วยังนะ ก็เฮียแซงนะ ได้กินเบ็ดไอ้นั่นเด้อวะ
ไอ้นง ไอ้ปากไม่ดี
มันรู้หมดนะ
เอา
ก็หลุดตาม
ปากมึงเนี่ย มึงปลาติดมาครับ
โอ้ย
ลงกูอีก อะไรที่ไม่ดีมาลงแต่กูแท้
เอา
กูนี่วะ
โอ้ย
กระสังวางเนี่ย มาเลย เข้ามา
รวมๆ ห้าเทื่อหกเทื่อแล้วเนี่ย
โอ้ย คุณบ่เป็นตาแดกหาแล้วปลามาเข้าไปหาจัง การปูดูทุกวันก็กรอบเลยนะ มันปลูกแดดอยู่นะ ดู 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 ดูปุ๋ยนะ
เออ เอาปลาพี่ด้วยไปเจ้าวะ
เฮ้ย เนี่ยหนีคือ
ดีซื่อ
น้องใจนักธุรกิจค่อยด้วยนะ ไปค่อยไปสองอย่างแล้วก็
เจ็ด แกะให้เดี๋ยวนี้เลย เอามา 100 เอามาเลย แกะให้เดี๋ยวนี้เลย
เอา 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 เอาเข้าไป เอา เอา โอ้ ได้ทั้งสองเลยทีเนี้ย บ่พลาด เอา
ไกลนึงนะ ตามขึ้นไปนะ
เพียนหน่อย โอ้ เนี่ย ตัวนี้นะ อย่าให้พลาดดิตัวเนี้ย มา มับ นั่นไง
เพราะว่าตอนนั้นอยู่ไกลเด้
บังคับบ่ได้ ไปซ้ายไปขวาอยู่
ซ้ายมันอันนั้น
ไปเกาะให้สองตัวแล้ว
มันก็บ่ได้
โอ้ย มีแต่ตัวอ้วนๆ แท้เนาะ
อ้วนจังอะ แต่ละตัว
ได้ลมดี
ไหน เขาลึกบ่ โอ้ ทะลุเลยเนี่ย ทะลุมาเกาะ
โอ้
ทะลุเกาะตะไคร่เลย
นะ ตัวข้ามมาเลยนะ
โอ้ เกาะหลัง ไปละ
อีกตัวหนึ่งเด้อ อีกตัวหนึ่งเด้อ
เอาตัวนี้ไปนำ โตบักใหญ่เลย
ดึงคันกงไปเลย
มันกระซักแฮงที่ใดเนี่ย ปลาแห้งเนี่ย พอดึงมาอ่อนลง อ่อนลง
เออ คันเป็นอ่อนลง
เออ อยู่
อยู่บ่ล่ะ
อยู่ อยู่
อยู่ลอยฮะ
อ้าว ส่งทีเล็กคืออยู่แท้ล่ะ เอา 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 มา มา นิดหน่อย โอ้ ท้องไข่จังไงล่ะ
กินได้เลยเหรอ
ท้องบักใหญ่เลย
สองสามมื้อวันนี้มันกินจังเลยล่ะ
โอ้โห โอ้โห ปลาท้องไข่ ขี้ก็แตกว่ะ แม่นบ่ล่ะ เออ สมัวบ่ฮอตเนาะ
0.5
เอา ลง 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 ลง
มาจับ
ขมจังเด้อ ปวดปวดอ่ะ ติดไปเลย ติดไป
มันปลากดเลยนะเนาะ ปลาขะแยงกันดอก
ตัวนี้ก็ได้ท้องแนวละ เดี๋ยวกินก็ตอนไหน
ตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกแหกหมาน ตัวต่อไปไซส์โบโบ ทนไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ มื้อนี้ยอมตานั้น มื้อเนี้ย ยอม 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 สมยอมกันซะ เอา เอาดีๆ เลย เออ ไซส์เดิม
มันมีแต่ไซส์รุ่นนี้เลยนะ
ไซส์เดิม ไซส์เดิม
แล่นดีกว่าแม่
ขายหน้าดิ
ขายหน้า
โอ้ เกาะลูกตาให้
ขายหน้า ขายตาจังนี้นะ
ปลา
มื้ออื่นนะ โอ้ย มื้ออื่นบ่ได้อยู่ดอก มันกินแต่อยู่หน้าเดียวได้ของมัน ปลานะ
ปลามันเป็นลูกเข้ามานี่ดิเนี่ย
มันเป็นห้าง
ลูกลงมานี่ เอามา เอาย้ายมาที่ให้เบิด
ตีบ่ได้แล้วดิ
ดักซอยกันมาดิ
เอามาไหม
เกาะตาดินะ เมื่อกี้ดิ
ย้ายแหเอา ค่อยบ่ได้ดึงปลาตัว ค่อยบ่ยอม
<laughs> ยอมบ่ได้ มันว่า ยอมบ่ได้
ขนาดเลยเงาเลยบ่กินเลย
บ่กินอ่ะ
เออ อยู่ข้างๆ กันก็บ่กินอ่ะเนาะ
มันแบ่งครึ่งกับนี้ดิ
แบ่งตำแหน่งกัน
นี่นี่นี่ เห็น ปลาหลายวะเข้ามามา
โอ้ย
อย่าไป อย่าไป งัดขึ้นจังก่อนล่ะ
ชวบ โอ้ ตัวนี้ใหญ่เด้
รถมาทั่วดี
เจ็บโลเลยตัวนี้
ทะลุตรงเลย ทะลุปาก
8 ขีด 9 ขีดได้บ่เนี่ย ตัวนี้
ขีด 7 ขีด มีอยู่ ทะลุเลย
โอ้ ย่านแต่เข้าแต่ของตานันเด้อเนี่ยมื้อนี้ เบิ่งทรงแล้วอะ
นี่คือกลับไปแล้ว ตามหลักบ่าย 2 ก่อน ตัวเดียว ตัวเดียว ไป ตามไปไว้ ตักให้เบิดแล้วเนี่ย ทั้งตักทั้ง
ได้ไซส์โบ้บ่
ไหนอีกเนาะ
เนอะ
สามตัว
โอ้ ใหญ่มาได้แท้ๆ อ่ะ
โอ้ ได้แล้วเว้ย
ว้า
ได้มา มันต้องวางคนนะ
เออ
เอาไปใส่นี่
โอ้ มาเอาไซส์โบ้อย่างเดียวเลยวะ
เออ
โธ่ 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 ได้กระสังอ่ะ
โอ้ ล้างตีนกันล้างยาก ถึงว่ามีเจออันนั้นเลย
อยู่ฝั่งนี้ดิกระสังอ่ะ โอ้ย เอาได้ตัวหนึ่ง น็อก น็อกตัวหนึ่ง โอ้ บ่เกือบ 4 โลคนดีนะ ตายตัวหนึ่ง เอาแต่ไซส์โบ้ๆ เลยเนาะ โอ้ ของตานั้นนี่ก็บ่ลื่นกันเนี่ย ไซส์เล็ก
เซลฟี่ตัวเองดิ
เซลฟี่ตัวเองได้ มื้อนี้ยังบ่ได้เซลฟี่ตัวเองเลยเนี่ย ว่าไปแล้วอะ มืดแล้ว ต้องเซลฟี่ช่วงแดด มีแดดส่องเด้ นี่มืดตึ๊บเลยเนี่ย เอา
เอ้า แล้วเอาขวดน้ำมาใส่หยังล่ะ
โอ้ มันไห้น้อยนะ โอ้ เอา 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 โอ้ ตามคำขอ จัดให้เลย เอ้า คือออกไปเลยล่ะ โอ้โห โบโบ เอ๊ะ มันกินบ่ใส่แฮงก่อนเนาะ ตัวใหญ่อะ กินดิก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 น้อยเดียวหนึ่งเว้ย โอ้ เอาแต่โบ้แท้เว้ย สี่ตัวละ จัดให้ตามคำขอ นะ ฮะ งามอยู่
เอาไปทิ้งให้ร้านไหม
สูตรปลาใหญ่ วะ